ป๊าดพี่น้อง
อุตส่าห์ปิดความลับไว้ตั้งนาน
อันนี้ติดไหม อุตส่าห์ อะไรนะ ปิดเขาก็รู้หรอก ปิดเขาก็รู้ตัวแล้วแหละตรงนี้เอา
สวัสดีค่ะ
วางสั้น พี่น้องสวัสดีครับ ขอหน่อยกินน้ำจะข้ามก่อนเด้อ โอ้ย มาแต่คอนเสิร์ต หน้ามันก็เอื่นมากแล้วเพิ่นยัน เหมือนเพิ่นยันบ่ว่างเพิ่นก็เลยเอื่นมาก
สวัสดีนะคะ
สวัสดีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำสักคำก่อนก่อนที่จะสันทยายนะฮะ
<laughs> ขอจะแห้ง
เขาจะแห้ง อืม ความมั่นใจมาเนี่ย วันนี้มาปรึกษาเอ้ยไม่ใช่วันนี้สิปรึกษามานานแล้วแหละแต่ว่าเราไม่ได้โพสต์ลงอ่าสื่อเฉยๆเพราะว่า คือตั้งแต่เราเอาซื้อวาตั้งแต่ ปรึกษาตั้งแต่อยู่อุ้ยมันพูดไม่ได้มันจะโอ้ยนั่นไหนมาล่ะ
ปรึกษามานานแล้วค่ะ
ตั้งแต่
ปรึกษามาตั้งแต่เดือน
ผมอยู่ต่างประเทศไหม
มีนา อืม ประมาณ
เฮ้ยมันชัดไปไหมเนี่ย
ค่ะ ประมาณมีนา ประมาณมีนาค่ะ
อ๋อ ประมาณมีนาครับประมาณมีนาปรึกษาก็แล้วก็ส่งส่งให้ทนายดูว่า
ประมาณเดือนมีนา
อ่า แบบเนี้ย ยังไงยังไงยังไง ตอนนั้น
มีความผิดไหม
มีความผิดยังไงเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเสียหายมากแล้วเขาแล้วเขากล่าวถึงเราชัดเจนมากๆนะครับผมทีเนี้ยเราก็เลยส่งให้ทนายดูทนายก็ได้ดูเนาะอืม
ค่ะ
แต่แต่บอกไว้ก่อนว่า ทำไมถึงทำไมถึงได้ใช้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยรันรันอีกทีนึง อ่าตอนนั้นเดือนมีนานั่นน่ะปรึกษาเพื่อนแล้วก็มาเจอกันตอน วันที่ลงคลิปมาชมสนามหญ้าในหมู่บ้าน
สวยไหมคะ
<laughs> วันนั้นเขาก็คิดว่าเรามาดูสนามหญ้าเนาะที่เราว่ามาดูสนามหญ้าอันสวยงาม ก็เลยมาปรึกษาเพื่อนพี่น้องว่าสีดำเนินคดีจังใดสีฟ้องร้องจังใดก็เลยติดตัดสินใจ ใส่ทนายนะครับผมเดี๋ยวให้ทนายแนะนำตัวก่อนก็ได้ดีกว่าเนาะบางคนอาจจะได้แบบ
ค่ะ
ทำความรู้จักไว้สวยขนาดนี้เป็นทนายจริงหรออะไรอย่างงี้แหมนึกว่าแอร์โฮสเตส
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทนายอาริยาทนายความนะคะ หรือว่าทนายฟางนั่นเองนะคะ
อืม
เป็นทนายความที่ขอนแก่นนะคะ
อืม
แล้วก็รับว่าความทั่วราชอาณาจักรเลยนะคะ
อืมก็เลยปรึกษานะครับผมเรื่องการฟ้องก็เลยก็เลยตัดสินใจมาหาเพิ่นอยู่นั่นแหละบางเดือนนึงบ้องบ้อง ถึงไหม
เอ่อ ยังไม่ถึงค่ะ
ยังไม่ถึงเนาะ
ช่วงต้นเดือนมีนา
ใช่ครับต้นเดือนมีนานะครับผมพอพอกลับมาจากต่างประเทศก็มาเลยมาหาเลยนะครับพี่น้องมาที่เนียน กับปรึกษาตัดสินใจฟ้องเลย ตอนนี้เป็นไงบ้างครับข้อมูลของเรา
วันนี้ก็เตรียมพยานหลักฐานมาเรียบร้อยแล้ว ก็ ก็คุณบิ๊กก็อยากให้คุณบิ๊กเอาเรื่องกฎหมายเดี๋ยวทนายจะเป็นคน
ครับ
จัดการเอง ก็ไม่อยากให้คุณบิ๊กคิดมากเนาะ แล้วก็ในส่วนเรื่องกฎหมายทนายรับจบ
ครับ
ค่ะ แล้วก็พยานหลักฐานก็ทนายเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ก็เหลือแค่มาเซ็นเอกสาร ตอนนี้ก็เซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมค่อนข้างครบชัด
ค่ะ
เนาะเพราะว่าเราเรา ก็คุยกับคุณทนายนี่แหละว่าผมไม่ได้ไม่ได้อยากได้เงินคนดอกแต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องมีค่าเสียหายอย่างที่บอกว่าเรา ก็บอกเพื่อนแบบว่าเฮ้าเป็นพรีเซนเตอร์อหย่างแน่เราทำงานให้ใครบ้างแล้วเราโดนกระทบอะไรตรงไหนบ้างเขาก็บอกเพื่อนตรงๆว่า คือลำพังแล้วอ่ะถ้าเราพูดให้เราแล้วคนอื่นไม่เสียหายเราไม่ว่าแต่พอเราพูดแล้วคนรอบข้างเราก็มีผลกระทบนะครับซึ่งทุกอย่างอย่างที่กัวกีก็พูดว่า อ่าทุกคำพูดมันมีค่าเสียหายนะครับพี่น้อง อันนี้ ไม่ได้บอกกับไผ่แต่ว่า
ก็เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันว่าว่าจะหวยจะออกที่ใครนะคะ
อืม ครับแล้ววันนี้เราเป็นเป็นการฟ้องร้องแบบรูปแบบไหนครับ
ก็วันนี้เป็นคดีอาญาค่ะที่เราจะฟ้องใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอีกทีว่า
อืม
จะได้เจอกันหรือว่าจะได้ขึ้นศาลกันวันไหนนะคะ
อืม รับคำขอโทษเป็นเงินสดใช่ครับซึ่ง เอฟ ซี บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องส่งเถอผู้ใดมัน เดี๋ยวมันก็รู้เองนะครับเพราะว่าความความจริงแล้วมันมีไม่กี่คนที่ <laughs> ที่พูดให้ผู้ใหญ่ฟินแลนด์เสียหายนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกว่าต่อให้ลบคลิปหรือต่อให้ไม่ได้พูดถึงชื่อ ใช่ไหมฮะ
ค่ะก็ถ้ามันทำให้คนทราบได้ว่าเป็นใครเป็นเรา
อืม
อืม ถึงแม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อชัดเจนแต่ว่าคนน่ะรู้ได้ว่าเป็นเรา
อืม แต่นี่บอกแล้วว่า ทำไมได้รู้จักคุณทนายเพราะว่าโกกิเป็นคน อ่ะอันนี้พูดได้ไหมว่าเรารู้จักมา อ่าเคสของ พูดได้ไหมนี่พูดได้ได้ไหมของ ที่โกกิก็นำมา
ก็ก็ค่ะได้ค่ะ
ของคุณลูกแก้วเพิ่นใส่ทนายเพิ่นใส่ทนาย วันนี้ ข่อยก็ได้ว่าอ่ะ โกกิขอทนายที่ดูแลคุณลูกแก้วหน่อยเพราะว่าเห็นว่า
เรื่องมันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันนะครับผมก็เลยได้ใช้นะครับผม อ่าทนายที่เนี้ยนั่นแหละพอได้ใส่แล้วกับบางคนถามว่าบางคนถามว่าหูจักยังไงก็หูจักจากเคสของคุณลูกแก้วว่าคุณลูกแก้วกับสถานะด้วยกันในการฟ้องร้อง
ใช่ค่ะ
เรื่องนั้นอะไรนะที่ ไหนดูสิ ใครอะแฟนใหม่เลยพะนะโอ้ย หนู ลูกเราห้อง กี่กี่ยงทั้งหมดมาแฟนใหม่อย่างอยู่นี่
เขาบ่ได้ฟังข้อยเหนือความหรือเปล่า
ก็เบิ้งแน่ว่าเขาบอกเรื่องอย่างเปิดมากับชีแฟนใหม่เลยว่าสั้น นั่นนั่นนั่นนี่แหละนี่แหละบ่เบิ้งหน้าเบิ้งหลังบ่เบิ้งฝ่าเบิ้งไฟเขาเอิญเนาะ
เลือกเปิด เลือกเปิดเสียงโทรศัพท์เลย
เริ่มเปิดเสียงเปิดขึ้นมาฉันนั่งข้างผู้หญิงคือแฟนใหม่มันนี่หว่า
เออ
แคปชั่นก็บอกอยู่นี่ ใช่ไหม
แม่นเฮ็ดใส่ก็บอกอยู่
เออ
เป็นทนายค่ะเป็นทนายเป็นทนายให้คุณบิ๊กค่ะไม่ใช่แฟนนะคะ
ใช่ครับ ก็ทีนี้บอกเลยว่าผมไม่ฟ้อง ผมน่ะไม่ฟ้องคนไปทั่วไปที่ไม่เคยฟ้องใครเพราะผมบอกเลยว่าผมบอกฟ้องให้มันเมื่อยแต่ครั้งเนี้ยหนึ่งชัดเจนสองมันรุนแรงจนเกินไปนะครับอย่างที่บอกว่าผมคอนเซ็ปต์ผมผมไม่ฟ้องแฟนคลับที่ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับที่ไม่ชอบเราหรือคนทั่วไปที่เป็นคนผ่านจอมาอันนี้ย้ำก่อนนะว่าอยาก อยากพากันไปออกตีข่าวว่าโอ๊ยใครแสดงความคิดเห็นไม่ได้ ก็มาฟ้องไม่ ฉันจะฟ้องกับคนที่เป็นภาพเป็นคลิปเป็นวิดีโอเป็นนั่งชัดเจนไม่ได้เป็นราวเท่านั้นแต่ว่าในโซเชียลมีเดียที่เขาแบบ โอ๊ยเสียงไม่ดีอันนั้นปล่อยผ่านนะครับเพราะว่าผมถือว่าผมเป็นคนสาธารณะผมรับคำติชมอยู่แล้วย้ำก่อนว่าที่ทำแบบนี้นะครับมันเกินไปนะครับหนึ่ง ใน Facebook ใน ทุกแพลตฟอร์มเมียนด่าไปเลยผมบ่ฟ้องอันนั้นตามสบายผมชอบเพราะว่าอะไร ผมจะได้เป็นเอาไปปรับปรุงตัวเองอันนั้นคือเป็นการโอ๊ยเสียงไม่ดีโอ๊ยจังงานทันทีสิปล่อยเขาเถอะเพราะเราเป็นคนสาธารณะเขาวิจารณ์อยู่แล้วแต่ถ้ามานั่งเป็นเรื่องเป็นราวพูดถึงเรื่องเราชัดเจนบอกว่าเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างเงี้ย นั่นคือคุณมีราคาที่ต้องจ่ายแล้วหลักฐานฉันแคปไปหมดแล้วเก็บหมดแล้วแล้วก็อยู่กับ ถ้าได้หมดแล้วนะครับ ชัดเจนนะ เห็นเงียบๆไม่ใช่อะไรนะ
ทนายห้ามไว้
<laughs> อ่ะเอามา คุณบิ๊กเดี๋ยวเราเออนะคะเราอืมโอเคแล้วเรา
อืม คือ
ทุกคนอาจจะว่าเออมันเปลี่ยนไปน้องมันไม่ค่อยแบบแต่ก่อนทำไมต้องโพส
อือหือ
ทุกวันนี้ไม่โพสละจัดการเลย อืม
ใช่ค่ะเวลาหมาเห่ามันไม่กัด ถ้าหมากัดมันกัดเลยค่ะ
อืม รอบนี้ออกหลายคนไม่ ไม่หลายคนก็บอกว่าจะไปฟ้องไม่หลายคนไม่ฟ้องหลายคน เอฟ ซี ไม่ฟ้องเลยยิ่งเป็นคนธรรมดาไม่ฟ้องเลยให้มันเหนื่อยเพราะเขาไม่มีผลต่อชีวิตเราแต่คนไหนที่ทำให้เราเสียหายมากๆซึ่ง มันชัดเจนวิดีโอลบไปแล้วก็จริงหรืออะไรก็จริงแต่ว่าเราเราก็มีการมัน
เราเสียหาย
เราเสียหายเธอมัน
ความผิดมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ
เอาลบไปแล้วลบไปแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมด่า นัตตี้ลบไปแล้วผมจะผิดอยู่หรอ
ผิดค่ะเพราะมันอยู่ในอายุความค่ะ
เอา แต่ผมไม่รู้เรื่องนะผมสามารถแก้ตัวได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าหวยจะออกที่ไหนเนาะ
อืม
เพราะว่าความผิดมันเกิดแล้วมันเหมือนกับอ่าเราไปแทงเขาอะ
อืม
ความผิดมันเกิดแล้วหรือเราไปฆ่าเขาอย่างเงี้ย
ใช่
จะมาแบบขอโทษมันก็เป็นแค่การลดโทษเท่านั้นแต่มันก็ไม่ได้
ใช่ครับ
มันก็ความผิดนั้นมันเกิดไปแล้วมันไม่ได้หายไป
ใช่ ก็ บริฟ้องหลายคน มันเมื่อย ฟ้องแบบเอ้าเขาว่า
นิดนิดหน่อยหน่อย
นิดๆหน่อยๆ <laughs> เออมีการเอามือลงอะไรมาล่ะนี่แหละบ้าสิบ่ไล่สดหรือว่ากันอัดคลิปว่าพี่น้องแต่ว่าก็ได้ไล่
นิดนิดหน่อยหน่อยค่ะ
ทั้งช่องของทั้งสองที่รับชมในตอนนี้นะครับผมเพิ่นมาจากไหนแน่ เรียนจะออกหัวหรือก้อย
ก็เราก็ลองมาลุ้นกันดูค่ะว่ามันจะเป็นยังไง
อยู่ อะไรผมผมไม่ได้ผมไม่ได้ใส่อหย่างเลยนอกจากใส่กฎหมายบ้านเมืองที่เพิ่นออกแบบไม่ให้เฮาใส่ได้พี่น้องบ่มีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันไหนมันว่าก็ว่าไปตามนั้นเลยเพราะเราสุดท้ายแล้วเรามาด้วยความถูกต้องเรามาด้วย อ้าว กับบ่ได้มาสิหวังว่าสิมาแกล้งผู้ใดหรือว่าสิมา
ไม่ได้รวยทางลัดแบบนี้
โดยทางลัด ถ้าโดยทางลัดน่ะมัน ทางอื่นได้เยอะกว่านี้อยู่อันนี้มันเหนื่อยแหมสิมาฟ้องเงินคน
ถ้า <laughs> มันเครียดค่ะมันเครียด
ใช่
มันเครียด
เอามาแล้วก็สิ แทงเขาเจ็บแล้วจะขอโทษก็ไม่หาย อันนี้เราไม่พูดอันนี้เราไม่ขอ พูดนะครับอ่ะมีอะไรวันนี้แนะนำ
วันนี้ก็จะฝากถึงทุกคนนะคะไม่ว่าเราจะ
ครับ
คอมเมนต์เนาะขอให้เป็นคอมเมนต์ในทางที่ดีแล้วกันนะคะหรือว่าการโพสต์หมิ่นประมาทคนอื่นหรือพูดถึงคนอื่นเนี่ยการไปด่าคนอื่นหรือโพสต์หมิ่นประมาทคนอื่นให้เขาเสียหายเนี่ยมันมันมีโทษมันมีโทษจำคุกด้วย
คนดูหมื่นหนึ่งเหรอตัวเนี้ยป้า
มันมีโทษจำคุกด้วยแล้วก็
จื้อบอม
มันมันไม่ได้คือตอนโพสต์อ่ะมันก็สนุกปากแหละแต่พอมันโพสต์ไปแล้วแล้วเพิ่งจะมาคิดได้ทีหลังอ่ะความผิดคนทุกคนแคปทันโลกโซเชียลแคปทัน
ไลฟ์สดล่ะ
ไลฟ์สดก็แคปทัน
เอาลบไปแล้วนะ แคปทันได้ไง
แล้วก็ แล้วก็ อัดวิดีโอไว้ด้วยเยอะเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดมันเกิดแล้ว
อืม
มันไม่สามารถไปไปลบ มันได้เนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะโพสต์ถึงใครจะว่าใคร จะด่าใครก็
เอาเขาจะเตรียมเงินทันไหมล่ะมันต้อง เราก็เรียกไปสูงนะ
ก็ มันจำเป็นมันก็ต้องทันค่ะ
คุณทนาย
ถ้าไม่ไม่งั้น
บอกให้เบ้าอึบอึบบอสห้ามพูดแล้วกัน ก็ใช่ไงคุณทนายก็เลยบอกว่าอย่าไลฟ์สดได้ปะแล้วก็ขอไลฟ์นิดนึงแล้วกันเพราะอย่างไรก็มีคนอยู่ข้างๆอยู่เขาก็จะห้ามปรามได้อยู่หรอก
ก็วันนี้ก็มาคุยกันกรุบกริบเนาะก็อยากให้อยากให้ทุกคนตระหนักแล้วกันค่ะว่าการโพสต์หมิ่นประมาทคนอื่นการด่าคนอื่นเนี่ยค่ะมันมีโทษจริงๆแล้วก็มันเป็นโทษจำคุกด้วยเราอย่าเอาชีวิตเราไปเสี่ยงดีกว่าอืม เพราะบางทีมันได้จ่ายอ่ะมันถ้า ถ้าเราเรียกไปแล้วถ้าคุณไม่ยอมจ่ายเรา คุณก็ เข้าไปในคุก เนาะมันมันมันไม่ใช่สถานที่ที่
หมายถึงว่า เข้าไปเลยเหรอฮะถึงขั้นนั้นเหรอคุณทนายผมไม่รู้นะเนี่ย
มันก็ต้องดูค่ะว่ามันจะ
แต่เขาทำให้เราเสียจริงๆแหละมันก็ติดคุกเลยเหรอ
ใช่มันมันมันก็ต้องมันก็ต้องเวทน้ำหนักกันดูเนาะว่าอ่ามันมันขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลท่านค่ะเราไม่สามารถที่จะมาตัดสินกันเองได้
ตายแล้วศาลก็ต้องเห็นข้อมูลนะสิเพราะข้อมูลมันเยอะขนาดนั้นน่ะ มันเป็นทั้งภาพทั้งคลิปทั้งเสียง
ค่ะก็ เนาะ ก็เรื่อง
ขอ เช่าโซ่เดี๋ยวบนหาแฟน ขอขออันนี้เอ้ามันไม่มีอะไรเนี่ยนะฮะอยู่ในนี้หมดแล้วนะฮะ <laughs> มึงไม่รอดหรอก นัตตี้ มึงอย่าพูดพื้นกูหรอก นัตตี้กูวิคลิปมึงนั่นนี่นะเนี่ย
เอามันเอามาจากไหนคลิป
ก็นั่นแหละค่ะก็ไม่อยากให้ใครไปด่าใครคือตอนนี้อยากให้เอ่ออยากด่าใครอะไป
ด่าหรือเขาเรียกว่า
เสียใจ
กล่าวถ้าไม่ด่าอาจจะไม่ค่อยมีคนด่าผมนะแต่อาจจะมีคนพูดข้อมูลในทางที่มันเขาเรียกว่าไงภาษากฎหมาย
อืมใช่มันมันเป็นเท็จแหละหรือว่าคือจะบอกว่าไม่ว่าจะจริงหรือจะเท็จยังไงมันก็ผิดถ้าเขาเสียหาย
อ่า อืม
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพูดไปเถอะ
อ๋อต่อให้เป็นความจริง
ยิ่งจริงก็ยิ่งผิดค่ะ
ตายแล้วถ้าเกิดนัตตี้นัตตี้เป็นคนที่สมมตินะนัตตี้เนี่ยเธอเนี่ยเป็นคนที่นิสัยไม่ดี มีเมียตั้งสองคน
อืม
คนนั้นคนนี้อันนี้ก็แต่ว่าเขามีจริงๆนะสมมติ อันนี้เราผิดไหม
ก็ก็คือเราไม่มีสิทธิ์ไปพูดถึงคนอื่น
ต่อให้เขาเป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่จะมีเมียสิบคนมันเรื่องของเขามันไม่ใช่เรื่องของเราหรือว่าเขาจะชอบนิยมเพศนั้นเพศนี้มันเรื่องของเขามันไม่เกี่ยวกับเรา
อืม เอานาตี้ถ้าเกิดท่านบอกว่านาตี้เนี่ยมันบางทีมันก็